ได้ค่ะ
เดี๋ยวเอามาจอด
สวัสดีค่ะ
พี่ตกรอบอ่ะ
ตกรอบวันไหน
เมื่อคืนเนี้ยเข้ารอบอ่ะ
เฮ้ยแบบ
ห่างสองนาที
ไม่ใช้สองมือเลยนะ
มืดอ่ะ
เอาเหรอใครมาวันนี้สวัสดีค่ะ
พี่เนทมาค่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
มืดนะ
อ๋อ เดี๋ยวต้องไปเรียนด้วยแล้ว
ไปข้าง
ไปเรียนด้วยดีกว่า พี่มาสวัสดีค่ะ พี่ฝนสวัสดีค่ะ พี่มาสวัสดีค่ะ ใช่ไงเนี่ยยังไม่สองยังไม่สองทุ่มเลย ไปเล่นกับเขาได้ ไปกวนดีกว่า
วันนี้ทำกับข้าวอะไร ทำกับข้าวอะไร
อ๋อ เอาว่ะว่ะว่ะ ไม่ทำพรุ่งนี้
เนี่ยแฟนคลับเนทหมดเลยเนี่ย
สิ
อ๋อยังไม่ทำวันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแฟนคลับเนท ต้องว่า
เนท
เนี่ยจะร้องไห้แล้ว
ทำพรุ่งนี้ วันนี้ไม่ทันเดี๋ยวเหม็นหัวจัดรายการไม่ไหว
เมนูคือ ไปดิ
ทำตอนเช้าค่ะ ก็ทำตอนเช้าไงเขานัดบ่ายโมง
อ่านยาวแล้วเดี๋ยวใช่ป่ะคะ
ค่ะอันยาวเลยค่ะ
ได้
ห้องน้ำค่ะ
ใช่ไหม
เอาใครใครใครที่ไม่ได้เข้ารอบเข้าก่อนเลยค่ะ ใครที่เข้ารอบตอนหาแถว
ไม่ได้เสียใจนะเดี๋ยวหน้า
ทำดี ขอโทษ
ข้างหน้าไม่พลาดแน่พี่ออย มือทำไมอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ลืมพี่เนทพูดเมื่อกี้
ไม่ลืมไม่ลืม
ข้างหน้าไม่พลาดแน่พี่ออย
พี่ออยจะเข้ารอบ
เข้าไปเลยค่ะไม่ต้องต่อแล้ว
ทะเล
ทำไมไม่ก่อนอ่ะ
ใส่เข้า
กระโดดไหม
เออโอนลี่กระโดดไหมไวโอลี่ ค่ะเมื่อวานเขามาเร็วไงเขาเลยเข้า
โอ้โห คนมาคนแรกก็ไม่ตอบเลยใช่ไหม
โอ้ยไม่ใช่พอบอกว่าเริ่มใช่ไหม
จ้าจ้าจ้า
โทรศัพท์แบบ
แทง
ตัวหนังสือสั่นอะ
วิ่งอะวิ่งวิ่ง
วิ่งกับพอวิ่งแบบ
เนทเนทเซลฟี่
เอาเดี๋ยวมา พรุ่งนี้ใครไปบ้างเนี่ย
ไป มีได้มาอยู่คนเดียว
อ้าวจริงไหมเนี่ย
โอ้จริงส่งไปชิงคูปองได้มา
คนเดียวปกติก็ถือป้าย ไม่ต้องถ่ายรูปหรอกนะคะ
ไม่ไม่ให้พี่เปิ้ลเข้าไปด้วยได้สองใบรู้สึกจะได้สองใบ
ไม่ไรหนูดูป้ายหมากคิมเพลินตาไปกัน อ้าว ไม่เอา เอาเหรอ
โอ้โหยิงกันกระหน่ำ
เอาเอาถ่ายรูปถ่ายรูป
ยิงกันกระหน่ำ
ไหมถ่ายไหม ถ่ายหมูอะไร
ถ่ายหมู
นั่นหมูจะถ่าย sorry
ฟ้า
เอากันไปเหรอ
มา
ฮะ อะไรนะคะ ค่ะใส่หัวใส่ชุดนักเรียนมาเลย
ขอแนนกับเนสให้หน่อย อุ้ยโทษค่ะ
เดี๋ยวรอ
ชุดพละปะ
เนเน่พี่คนนี้เขาขอแนนกับเนให้หน่อย
อะไรนะ
พี่คนนี้เขาขอแนนกับเนให้หน่อยแนนอยู่ข้างในยัง
ไหน
acting อยู่
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
แล้วทำไง
เขาจะขออยากได้รูปคู่แนนกับเน
ขอ
แล้วเขาเลิกกี่โมงอ่ะ
ไม่รู้
ยังยังไม่รู้อะถ้าเจอก็ถ่ายถ้าไม่เจอ
ถ้าเจอก็ถ่ายรูปคู่ให้หน่อยพี่เขาฟิน
หมายถึงให้ในถ่าย
ใช่
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เพราะแนนไม่มีทางหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
งง
แนนเหมือนกลัว
ฟ้าวานอะไรวะพี่แนนน่ากลัวแนนไม่กลัวหรอก
เต็มมากเลยไม่กินไม่กิน อ่าแค่นั้นแหละ
โอ้ยถ่ายแล้ว วันนั้นก็เขาเป็นคนขอได้ถ่ายรูปแล้วโทรศัพท์ได้แบตหมด จ้าจ้า
งานลงแล้ว
โอ้ใช่ แนนไม่ส่งให้เนเลยนะไม่เป็นไรค่ะแนน รถบุบแล้ว ร้อนว่ะ
ไหนไหนอาหารอ่ะ
ฟ้ายิงยาวเลยเหรอ
เราทำพรุ่งนี้
ทำพรุ่งนี้
ทุกคนนึกว่าจะทำวันนี้
มีแต่คนคิดว่าจะทำวันนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะทำวันนี้อ่ะ
เนี่ยมาลองอุตส่าห์มากิน มาลองกินเนี่ย
ไม่เชื่อหรอกว่าจะกล้ากินอ่ะ
เนจะทำไปเนจะทำไปทานที่นู่นเหรอ
อุ้ยนี่ล้างท้องเลยเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วจะลองไปทำไปกินที่นู่นพรุ่งนี้จะตื่นสักตีห้า ต้องหั่นต้องหั่นผักก่อน
เมนูคือ
ไม่บอก
ผัดมาม่า
ไม่ค่ะผัดมาม่าทำแล้วครั้งหนึ่งเปลี่ยนดีกว่า
ไม่ทำเลยด้วย
เฮ้ยพรุ่งนี้พี่เรียกไม่ต้องเดินไปที่คิงพาวเวอร์
รอบนี้ทำผัดน้ำมัน
จะเดินไปส่งอาหาร
ในรูปมันมีน้ำมัน
นี่ไม่ต้องส่งต้องทำเองเอาไปเอง
จะเดินไปส่ง
ไม่
มีสั่งข้าว
ไม่ต้องไปเลยเหรอ
เอา
ผัดปูไว้อ่ะกินไหมอ่ะ
กินค่ะ
<laughs> แล้วตอนเที่ยงไปส่ง
คือเอามารองรับดีกว่าไม่รู้ในของนี้จะกินได้เปล่า เอาคนอื่นมารองรับดีกว่า
ผัดน้ำมันพืช
ฮะ
ก็เห็นในรูปมันมีน้ำมันพืช
ใช่ มีน้ำมันพืช เราก็ต้องใส่ดิ เดี๋ยวกระทะไหม้ ซื้อเตาแล้ว
เตาเตาแบบไหนเนี่ย
แล้วเขาแถมหม้อใช่ไหมเขาแถมหม้อด้วยลืมเอาหม้อมา
ใช้ใช้ถ่าน
อ้าว
ลืมมาจากที่พนักงานอ่ะ ก็เลยบอกเขาฮัลโหลค่ะอยู่พรุ่งนี้หนูไปเอานะคะ หม้อเขาให้หม้อฟรีไง
อืม มอฟรี
คือซื้อเจียวหม้อฟรีใช่
คือคือว่ายังไม่เคยทำกับข้าวใน
คือซื้อเตาก็แถม
เลยเหรอ
ซื้อเตาแถมหม้อเหรอ
ไม่เคยทำใช่ซื้อเตาแถมหม้อ
คืออยากอยากได้หม้อ
อยากได้หม้อก็เลยซื้อเตา
อยากได้หม้อหม้อเหมือน เอ็ม เค ก็เลยอยากได้
อ๋อ แสดงว่าเป็นเตาไอ้นั่นดิเตาที่วางทุกแบบอะไรโลหะแล้วมันถึงจะร้อนใช่ไหมเออ
เตาเตาไว้ก่อน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ตื่นเต้นมากเลยอะ
สักครู่สักครู่
น่ารัก เนาะ
นะ
เกาด้วยนะ ไม่ใช่หน้าน่ารักแต่เกา
น้องต้องรอจังหวะไง แต่อย่างนี้แหละแกไม่ช้า
อะไรนะ
วันนี้ไม่มีพริก สวยละ
เสร็จยังซัมซุงอะ
เห็นเริ่มแล้ว
รำคาญ
ไม่ไม่งงอ่ะไม่ถามหน่อยอ่ะนะอะไรนะ ตรงอักษราตรง
อือหือ
คิงพาวเวอร์ที่หนูเคยไป
King Power ค่ะ
จริง ค่ะ
อันนั้นมันเข้าไปซื้อได้ไหมคะน่ะ
ได้ เนทดูฉลากสีฟ้า
บางอย่างไม่ได้
อ้าว
ไม่
บางอย่าง
ฉลากสีฟ้าที่เป็นของคิงพาวเวอร์ได้เลย
บาง บางอันบางอันเอาออกได้เลย
เอ้ ยสวัสดี
แต่ถ้าเกิดเป็น
เฮ้ย
เฮ้ยมาถ่ายกันมาถ่ายกัน
เลิกกันเหรอ
เรียกมาเร็วเรียกมา
เลิกกันเหรอ
ยังพี่เนทเพิ่งมาหนึ่งชั่วโมงนี่เอง
ไปไหน